ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ พระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ได้ตรัสไปดีแล้ว มาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา สาระสำคัญของธรรมะ ที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ก็คือลักษณะของ วิรตีเจตสิก วิรตีเจตสิกก็คือ เรื่องของการ งดเว้น ที่จะไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม ซึ่งก็มาใน มรรคมีองค์8ข้อที่ว่า สัมมาวาจา การ พูดวาจาที่ดีที่งาม หรือว่าวาจาชอบ สัมมากัมมันตะ ทำการงานที่ สุจริต แล้วก็สัมมาอาชีวะอาเลี้ยงชีพ โดย สุจริต และการ งดเว้นที่ว่า วิรติเจตสิก ก็มีอยู่4ประการด้วยกันนั่นก็คือ กายะ ทุจริตา ทิวัตถุนัง อวีติกมะ ลักขณา มีการไม่ ล่วงวัตถุทั้งหลาย มี กาย ทุจริตเป็นต้นเป็น ลักษณะ ในที่นี้ก็คือไม่ ทำปาณาติบาตไม่ หยิบฉวยหรือว่าลักขโมยสิ่งของของคนอื่น แล้วก็ ไม่ ประพฤติผิดในกามนั่นเอง ที่ว่า ไม่ล่วงละเมิด กายทุจริตทั้งสาม ใน ประการที่สองก็คือ กายะ ทุจริตา ที่วัตถุโต มีการเว้นจากวัตถุมีกาย ทุจริตเป็นต้น เป็นกิจ ก็คือเว้นจากการ ฆ่าสัตว์เว้นจากการลักทรัพย์เว้นจากการ ประพฤติผิดในกามเป็นนิจหรือว่าเป็นกิจวัตรนั่นเอง ใน ประการที่สาม อกิริยา ปจุปทัฏฐานา มีการไม่ทำ ทุจริตเป็นผล อันนั้นก็คือไม่ไปฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ ประพฤติผิดในกามนั่นเอง ก็คือ ก็ไม่ทำทุจริตแล้วก็เป็นผลของความดีความงามแล้ว ใน ประการที่สี่ ศรัทธา หิโรตัป ปาทิคุณะ ปทัฏฐานา มีคุณธรรมก็คือ มีศรัทธาความเชื่อ ใน พระรัตนตรัย มีหิริความละอายต่อบาป มีโอตตัปปะความ เกรงกลัวบาป เป็นต้นเป็น เหตุใกล้ ก็คือ การที่จะไม่ ฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์การไม่ ลักทรัพย์การไม่ ประพฤติผิดในกาม การที่คนที่จะงดเว้นได้ก็คือ ก็ต้องมีศรัทธา ใน ความดีความงามที่ จะไม่ทำความชั่วความเสียหายทั้ง3ประการ แล้วก็ กลัวบาป ว่าทำแล้ว มีความละอาย ในการที่ตนเองจะทำบาป แล้วก็โอตตัปปะก็คือกลัวบาปที่จะให้ผล อันนี้เป็นเหตุใกล้ ที่เมื่อพินิจพิจารณาแล้วก็ คำนึงถึงอยู่ตลอดเวลาก็จะไม่ทำ ทุจริตทาง3ประการ คือทางกาย มีการฆ่าสัตว์มีการลักทรัพย์มีการประพฤติผิดในกามนั่นเอง ฉะนั้นคุณธรรมที่จะทำให้ไม่ไปทำความชั่วทางกายก็คือต้องมีศรัทธาต้องมี หิริต้องมีโอตตัปปะนั่นเอง ที่ จะต้องอยู่ในใจเสมอ เพื่อที่จะได้ไม่ไปทำความชั่วความเสียหายให้กับตนเองนั่นเอง อาตมาภาพนำหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้ รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาเจริญพร